ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ sport racing รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งขณะนี้ก็มีแฟนๆคาวาซากิหลายคนนะครับ ขอให้ผมช่วยวิเคราะห์รายงานข่าวอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ ย้อนหลังกลับไปในช่วงที่ผ่านมาคาวาซากิได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ teaser คลิปที่ เก้า วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ได้มีการระบุอย่างชัดเจนครับว่าในงาน Kawasaki Bike Week ครั้งที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบ จะมีการแนะนำ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าไม่ได้มีการระบุวันที่ในการจัดงานอย่างชัดเจนว่าวันที่เท่าไหร่ สาเหตุสำคัญก็เป็นเพราะว่าขณะนี้คาวาซากิของเมืองไทยกับคาวาซากิของอินโดนีเซียกำลังมีการเจรจาพูดคุยกันครับว่าอาจจะมีการพบกันครึ่งทาง หาวันเวลาที่เหมาะสมในการเปิดตัวพร้อมๆกัน ต้องบอกเลยครับว่างานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ของเมืองไทยที่จะมาถึงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึง ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นงานที่ สมบูรณ์แบบเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากว่ามีการเปิดตัว Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ ในงานครั้งนี้ ผมมีความเชื่อครับว่ายอดจับจองของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นั้นจะถล่มทลายในงานครั้งนี้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่า กำหนดการเปิดตัวของเมืองไทยกับอินโดนีเซียนั้นอาจจะไม่ตรงกัน ไม่สอดคล้องกัน อยู่ที่ว่าพลังภายในของผู้บริหารคาวาซากิในเมืองไทย กับการเจรจากับคาวาซากิที่อินโดนีเซียนั้นจะมีผลอย่างไร มีอยู่สองทางเลือกก็คือ คาวาซากิอินโดนีเซียเปิดตัวก่อนงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ของเมืองไทยเรา หรือจะเปิดตัวพร้อมกันที่งานมอเตอร์โชว์ นี่คือสองทางเลือกครับ ส่วนจะให้อินโดนีเซียเปิดตัวหลังเมืองไทย คงเป็นไปได้ยากมาก เพราะว่างานนี้อินโดนีเซียเป็นโต้โผใหญ่ มาลุ้นกันดูครับว่าพลังของคาวาซากิในเมืองไทย จะสามารถต่อรองกับคาวาซากิอินโดนีเซียได้มากน้อยแค่ไหน การเปิดตัวของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ จะเกิดขึ้นในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ นี้หรือไม่ น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ และนอกเหนือจากการเจรจาระหว่างคาวาซากิไทยกับคาวาซากิอินโดนีเซียแล้ว ภายในเมืองไทยของเราเองก็เช่นกันครับ ผู้บริหารคนไทยในคาวาซากิกับผู้บริหารญี่ปุ่นต้องมีการพูดคุยกันอย่างจริงจัง เรื่องของการตั้งราคา ZX ยี่สิบห้า อาร์ ในครั้งนี้ ผู้บริหารคนไทย ต้องบอกกับญี่ปุ่นให้ได้ครับว่าการตั้งราคาถ้าแพงเกินไปโอกาสแป๊กมีสูงมากเพราะว่าคนไทยนั้นมองเรื่อง ซี ซี เป็นตัวตั้งออปชั่นเป็นตัวเสริมแต่ว่าญี่ปุ่นนั้นเวลาเขามองนะครับเขามองเรื่องของออปชั่นที่มีราคาแพง ซี ซี เป็นตัวรองออปชั่นเป็นตัวหลักครับถ้าหากว่าผู้บริหารคนไทยไม่สามารถทำให้ผู้บริหารชาวญี่ปุ่นเชื่อได้ว่าการตั้งราคานั้นเป็นเรื่องสำคัญรวมถึงเรื่องของ ซี ซี ต้องเป็นตัวตั้งไม่ใช่ออปชั่นเป็นตัวตั้ง เพราะงานนี้ถ้าหากว่าวางตำแหน่งราคาผิดพลาดไปแล้วโอกาสแก้ตัวจะยากมากครับของดีอาจจะกลายเป็นของเสีย ของมีค่าอาจจะกลายเป็นของไร้ค่าถ้าหากว่าการตั้งราคาครั้งนี้ผิดพลาดอย่างที่ไม่น่าให้อภัยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขณะนี้แนวคิดของผู้บริหารญี่ปุ่นกับผู้บริหารคนไทยนั้นต้องสอดคล้องกันต้องไปในทิศทางเดียวกันเพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะครับโอกาสที่คาวาซากินั้นจะกู้สถานการณ์กับการขายมอเตอร์ไซค์ในปีนี้ให้กลับฟื้นขึ้นมาให้ได้นั้นจะเป็นไปได้ยากมากถ้าว่าราคานั้นทำไม่ได้หรือตั้งราคาผิดพลาดนั่นเองและในช่วงนี้เราจะมาปิดท้ายด้วยคลิปวิดีโอการถ่ายทำหนังโฆษณาของ ZX-25R ที่สนามเฮเรสเซอร์กิตประเทศสเปน หลายคนบอกว่าฟังดูแล้วเหมือนดังแต่ท่อล้อไม่วิ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในคลิปวิดีโอที่มีการถ่ายทำหนังโฆษณานั้นเป็นการวิ่งออกตัวตั้งแต่เกียร์หนึ่งสับเข้าเกียร์สองและก็ถึงโค้งไม่ได้หมายความว่าเจ้า ZX-25R คันนี้วิ่งมาแต่ไกลนะครับแต่ว่าเสียงดังมากเสียงเครื่องยนต์เสียงท่อดังแต่วิ่งไม่ออกไม่ใช่ครับในหนังโฆษณานั้นเขาไม่ได้การวิ่งรอบสนามแต่จะมีการออกสตาร์ทตามจุดที่กำหนดไว้เพื่อเข้าโค้งและถ่ายทำหนังโฆษณาเป็นช่วงๆดังนั้นภาพที่เห็นก็คือภาพของการวิ่งจากเกียร์หนึ่งต่อเข้าเกียร์สองแล้วก็เข้าโค้งไปเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรามองที่เกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็รถวิ่งเร็วมากทีเดียวครับแต่หลายคนนะครับไปเข้าใจว่า มันมีการวิ่งมาจากเกียร์สี่เกียร์ห้าหรือว่าเกียร์หกแต่ทำไมเสียงรถกับเสียงเครื่องยนต์รวมถึงความเร็วรถนั้นไม่สอดคล้องกันเพราะว่าเราเข้าใจผิดครับลองดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับและจะเข้าใจว่ามันเป็นการวิ่งที่เกียร์หนึ่งเกียร์สองและก็เข้าโค้งอย่างแน่นอนครับ